โอ้ยล้างใหญ่ล้าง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 
บ่โอเค
สองกระซ้ำสามกระซ้ำพุ่นน่ะโอ้ตัวนั้นล้างแล้วเนาะใส่ติ่งหลิงเลยตัวนั้น
ต้ม
สองยายสามยายอยู่นี่แกงเห็ดแล้วบ่คือหอมหุย
แกง
ปาดสิได้กินแกงเห็ดละโงกได้พี่น้องบัดนี่ ผู้เฒ่าล้างเห็ดแล้วก็สิได้กินแกงเห็ดละโงกบางทีตัวล้างแล้วงามงามบางทีล่ะ อุ้ยลุยอยู่พี่น้องเอ้ย
สวยจังเลย
เหลื่อมยุบยุบอยู่เนาะโอ
สวยจัง้เลย
ย สีสันและสีแสง
เอามาอีกแน่มันเบิดเท่านี้บ่
ยายล้างใส่สกอตไบรท์
มันเบิดเท่านี้วันนี้มียี่สิบห้าโลหมดแล้ว
ไอ้เฮ็ดขี้ลายใส่
อืม มันมีอีกไหม
สกอตไบรท์ว่าให้ล้างถ้วย
ปาดโดนขาดดอกยางงาม เดือมมงมงใส่แกงเห็ดเบิ่งกันนะ
เขาเขาบ่ได้หลาย
ปาดโถ แกงกันอยู่นี่เลย น้ำปลาแดกใส่ละบ่หอมหุยหุย
เรียบร้อยแซ่บแล้วแซ่บแล้ว
แก่ๆแน่เด้อ
โอ้
แกงเห็ดละโงกจ้า
ไปนั่งกระจกไปนั่งตลาดไปนั่งแล้วไปหมู่บ้าน
หิวละบ่หิวแล้วก็กินตัวห้าวัดนี่ มาพี่น้องมาสุดแกงเห็ดละโงกน้ำกันแกงใหม่ๆเลยนี่
ร่างอังเอาอัง
ฟดบกๆเลยครับแกงเห็ดละโงกครับ เต็มหม้อเอเล่เลย
เอาดินถมไว้อยู่
มาเถอะ
จี้ใหม่โพดแล้วเว้ยย่าน
มาเด้อกินแกงเห็ดละโงกเด้อ
ไปมาเลย บ่แซ่บแต่มันใหม่
กำลังฟด
คิดว่าหมูสิบ่มี
ไงเฮ็ดแนวกินให้เพิ่นเกะแล้วแล้ว
มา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 กินแกงเห็ดเอาว่างก่อนยายบัดนี้ตักแล้วบ่สุกแล้วบ่ยาย
ลุกเลย
สุกแล้วมาตัวเฮา
เจ๊เลย
กินซะก่อนจังเฮ็ด
พี่พี่เขามาไม่ยนาง
เพิ่นอิ่มแล้ว
ใช้ผ้าบ้างหัน
กินซะก่อนจังเฮ็ดอิ่มแล้วบ่โอ้ยคือดีแท้อิ่มแล้วนะ
ใช้ไม่ยนาง ใช้ผ้าบ้างหัน
บ่ใช้เด้อ
เบิดแล้วบ่ผู้สิกินมาเด้อแกงเห็ดเด้อ
พวกนั้นแกงหน่อไม้บ่ พวกได้ไหม
เอิ้นมากินนำกัน
ไปยี่แปะรอแล้วอยากแกงทำไมมัน
โอ้พ่อใหญ่แปะอยากกินแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้เด้อว่าข่อยมาข่อยมาหาคือมากินแกงหน่อไม้เด้อเพิ่นว่า
แกงอีนี่มันคือเสียอันอยากอยู่คนว่า
เมื่อคืนนี้
กินย่ายไรเอาไปแกง
เมื่อคืนนี่แกงเห็ดละอันงอกไปส่งฝนก็ตกค่ำ มื้อนี้ก็สิแกงกินอีกบัดนี้
มีนางบ่ได้จองเลยจะบ่วงว่ะบ่เอา
โอ้
เอา
เอามามา
อืมอืม
ยกไปทางพุ่นออกอ่ะเอาไว้
เออไปทายเขา
แม่เอาอีก
นี่ก่อนตอน
บาทนี่
แล้วพี่เจ๊
อิหยังอีก
นี่
หมดน้อยจะเดี๋ยวนั่นละ
เจ๊กิน
เอ้า
อย่าง
มันอยู่ในเสือเจ้าว่าจักใหญ่
มันมาจะงานพุ่นละ
<laughs> เอามาหยังหมด
แม่อ้วว่า
ผู้ใดล่ะนะมาเด้อกินแกงเห็ดเด้อผู้ใดล่ะหั่น มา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  ใส่ละพอจะอึ้งว่าก็จะเห็นอยู่เปรน
เจ้าของจุกปีใส่
อยู่เงินแล้วนั่นแหละ เดี๋ยวเอิ้นใส่ก่อนพอจะอึ้งมาเด้อแกงเห็ดเด้อ
มาเด้อ
พ่อใหญ่แออยู่นี่ว่าพ่อใหญ่แอแกงเห็ด อยู่บ่ล่ะพ่อใหญ่แอก็จังเห็นรถอยู่ ใส่ละแม่ใหญ่ร่อง
ไปแล้ว
มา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 
มันเว้าเรื่อง
แต่งผ้าเข่าได้บาทนี่
ยังเว้าเรื่องกูก็ต้องว่า
ว่างก่อนยายว่างก่อนล้างไม้ล้างมือมากินข้าวก่อนมามา
ด้วยกูก็บ่มาอยู่กับ
แกงเห็ดละโงก
ถ้วยว่ามาหน่อยแท้มาถ้วยหลายบ่อึดบ่อยาก
เออไว้เจ้าใบนึง บวงสามกะ
มายายมาตักเฮา แกงเห็ดละโงกใส่ไผ่ผักหยังก็ผักติ้ว
ตักจัก
ผักติ้วแล้วก็
ดอก สองดอกนี่เด้อ
มามามา
ผักอีตู
แม่ยายนาง
เอิ้นมันแม่เอิ้นมันแม่
ตักสองดอกนี่น้ำไม่สดนี่เด้อบ่เข้าหาหมู่ดอก
พลามาแม่พลามาแม่ เนี่ย ล้างมือซะก่อนมากินข้าวบาดนี้มามา จังล้างเห็ดต่อเฮา
ตักมาทีละ
โอ้อันบ่ได้มีพ่อใหญ่เกคืออันแม่ติด
ยิบเขาใส่เด็ก
เออ
คือหอยพ่อใหญ่กองอยู่ในกูก็ได้
มา
เนี่ยเอิ้นกันมาสั่น
บ่
ผู้ใดเนี่ยเอิ้นมาเอิ้นมาเด้อตุ้มโฮมกินข้าวเด้อบาดนี้เด้อแกงเห็ดแกงเห็ดหม้อบักใหญ่เลย
เอาสมตัวเอาอ่อนสากเอาหยังมาเลย
เอ้ย
ใส่บ่วงกูด้วย
เจ้าบ่ตำ
มาแม่พลามาแม่
ฮะ
ลืมมาบ่ถาม
เสร็จแล้วพ่อใหญ่เอืองมาเด้อมาเด้อ
ซักไม่
พ่อใหญ่แอพ่อใหญ่แอ
นี่ก็ยาดอกสม
คือมีแต่เงินนี่
ตายบ่จองมา
รถใหญ่ตักรถ
เอาลงเบิดแล้วเนาะ
ไว้กินแหน่จะค่ำไว้หั่นล่ะ
ตักรถใหญ่ตักรถมามา เออเจียวแมงดาตัวนั้นใหญ่ตักมาโอ้ยแกงเห็ด
เรื่องดาวนี่นะ มันอะไร
หอมหินหินแต่ข่อย
พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
เอาลง
ก็คือ
เอาขนมก็ซื้อมาให้
เบิดเอาลงเบิดก็สิเอาถุงเทให้ลูกค้ามัน
คือฮอดพ่อใหญ่เกะได้
คิดว่าไม่ใช่เกินเราตัว
มาเด้อพ่อใหญ่เอ้ย
จะบ่กินน้ำมูติเด้อนี่ปู้ยกินแมงดาออกแล้วยาย
อืมโอ้ย
ข้อยก็
มามามา
อร่อย
ตักอีกอืม ไม่ยังน่ะสิล้างอันเสร็จแมงดาบ่นั่น
เมื่อเอา
มาแน่นอนได้ปะ
เอามาไม่ยนั่งมามาขอให้ให้มา กินเจ้ามา
เอากินยายกินเฮา
ให้อย่างเดียวดิ
มามาแกงเห็ดพี่น้องแกงเห็ดนี่แกงเห็ดใหม่ๆสดๆเลย
พอมันการมันงานก็ให้ประจำ
อืม
นั่นหยังอีก
ยุ่งยุ่ง ยุ่งหน่อย
แม่ยายติ๊กจะบ่กินน้ำหมูเนาะเจ้าเนาะ
บ่
มามาซั่น
สิกิน
สดยายสดเอาผู้ขึ้นอยากสดคักๆแน่
แต่ขนมหั่นล่ะ
เมื่อวานน่ะมันกินบ่คักปานไหนว่าซั่นยายแล้วว่า
ยาย ยายจะมากินอยู่เมื่อคืน
เจ้าสิเว้าว่าข่อยก็ไปสดเฮียนข่อยแกงเอาจนว่าตาสวดพุ่นตัว
น่ะ ข่อยคิดว่าอยู่ ยายจูมบ่ขึ้นมาดอกกันฝนตกตัวข่อยยังบ่ได้มา
เดี๋ยวพี่น้องสดเบิ่งจะค่ำก่อน
ขอเอาวงมานั่งอยู่
ฮ้อนมันฮ้อนมันฮ้อน
โอ้ย
มันฮ้อน
โอ้ย
โอ้ยสดเป่าในเด้อ
เฮ็ดละโง่บ่คือ
คือฮ้อนแท้
ฮ้อนเป่าในเด้อ
โอ้ยมาแทบแต่โอ้ยมาฮ้อนแต่ถ้วยฮ้อนบ่
เออเอาห้องอยู่หั่นละ
นี่นั่ง
ฮ้อนกับห้องอยู่หั่นละผู้เดียวเจ้าหั่น กินอยู่ผู้เดียวห้องอยู่ผู้เดียวไม่ใช่นั่น
บ่จักอยากสดบ่จักอยาก
ว่า
กินโอ้ยขาน้อยก็ได้
โอ้ยเนาะ จะเป็นฮ้อนเป็นหยังเนาะผู้ใดแกงเห็ดมาฮ้อนน่ะเนาะยาย
ฮ้อน จัก
มัน มันสิลงพูดมั้ง
โอ้โห
โอ้ยกักกักกัก
ไม่ใช่ได้เลยเฮ็ดเพิ่ง
มาเด้อไอ้น้องมันกินเรื่องแซ่บหลายหาหลาย
อืม ไม่ใช่เราเฮ็ดเพิ่งเขา
เอา
โอ้ยใส่จานได้ได้ยาย ยังนี่
เอาเถอะใช่ที่ละอย่าง
ห้อยลูกไส้บ่หั่น โอ้ลูกไส้บ่กินบ่หั่นพะลาบ่กินว่าซั่น
เอาลูก ให้พ่อใหญ่ให้พ่อใหญ่
โอ้ยพ่อใหญ่
อืม
อืมเอาแบ่งกันไปยังหลายอยู่ดอกบ่พอก็แกงกินอีกบ่อึดบ่อยากเฮ็ดหลายก็ดอกแกงกินโลด
มันฮ้อนก็เอาลงนี้ ได้
พี่น้องอยากก็สั่งมาโลดส่งให้พร้อมโลละสามร้อยห้าสิบเท่านั้น
ไปกินไปกิน
ล้างให้พร้อมลวกให้พร้อมสะอาดสะอ้าน อืมตัวใดมีดินเฮาบ่ทันเฮาบ่ส่งเฮาสิล้างซะก่อนอืมแม่ยายติ๊กเราเฮ็ดมาจะว่าขนมไว้ให้กิน
เบิดเลยเด้องบ
อะไรไว้เล็กน้อยตัวนี้เอา
ยังงบ ยังงบ
เราก็เลิกเรียนมา
งบ
อันนี้จะให้ผู้เฒ่าเอานมกับขนมปัง
เพื่อนกะ
มาเลี้ยงปลาสวาย
เขาบ่ให้ไปไอ้คุ้งคุ้งนี่เด้
เอามาเลี้ยงปลาสวายซะนะ
อืมตัวนั้นเดี๋ยวมาก
เนี่ย
หอมอยู่บ่
อ่ะอยู่จะข้ามก่อน
หอมอยู่บ่แมงดาน่ะ
โอ้แสบแสบแสบ
อืมหอม
หอม
เบิดเท่านั้นแหละตำสามสี่เทื่อเลยเบิดละ
อืมหวานเลย
ไปหลายพวก
แสบแสบจำน้ำยาจะข้ามก่อน
อุ้ยบ่ได้หลายได้สองหยดหน่อยมันหัน หัวมันเนาะเสือดอก
มาเด้อพี่น้องเด้อโอ้แมงมีบาดนี่แมงวันบ่มีมีแมงมีเด้อ
บักแตงหน่อยเดี๋ยวยายเอาแม่นั่น
อืมอืม
เออเอาอยู่
จ้องกูไปใส่บ่นี่
อืมอืมแกงเอาออกใส่จานใส่ถ้วย
แต่ว่า
น้องเจ้าข้าหลานมาจ้ะ บ่ได้หลานไปโรงเรียนเด้อ
เอาได้เอา ยายไหมยายน่ะบ่มา
สิเอาไม้ตำถ้ามีจากตำว่าซั่นดอก
บ่
เอาได้เอา
จังว่าถุงมานะ
บักแตงกับแมงดา โอ้คักพี่น้องเอ้ย ปีละเทื่อ เฮ็ดละโงก บ่แม่นว่าได้กินง่ายๆเด้อพี่น้องปีละเทื่อเด้
เฮ็ดหยังก็กินเลยเดียวนะ
เฮ็ดพอคือกันเนาะปีละเทื่อเนาะ
กูกินกูจน
มึงชอบไป เอามือขึ้นเอาบักเต้าแข็งมาเอาไปไว้
กินกูก็จะได้ข้านออกคือกันตัวเมื่อคืนนี่ก็ได้
กินกับอื่นกับบักแปะมือขึ้น
แต่นะกูกันแห้งเต้านะเว้ย
อื ม ว้าวว้าว
โอ้ยตายแล้วบาด
ยำแล้วมาหอนเนี่ยปาก
ง่ายติ๊ก
อืม
กินบ่ได้แล้วฉุนอยู่เดียวนี่
จำแจ้วังดาใช่ผม
ถ้วยก็ถ้วยคือถ้วยห่อน
อืมน้ำมันฮ้อน
จมลง
อืม
เอาออกแน่ตัวย่านมันพงไปปฏิว่าบ่คือบ่
แน่โอ้ยพนลงซะละเว้ย
สุดยอดพี่น้องเลย
คือบ่แจกปฏิว่าได้เนาะ
เอากินซะก่อนจังล่าง สามกะละมังบักใหญ่
โอ้ย
งามเด้มันบ่เหลียวเด้
ได้มาบ่หลายเศร้าหาโลมัน
บ่เหลียวเด้
แกงเห็ดบดให้ลูกลิงสด ลูกลิงสดลวกลิ้นลูกลิงหด
อืม อัน
แกงเห็ดบด
อีหยังก่อนภาษาของจอง
อืม
ผู้ใดเว้าของจองก็ได้บ่
อืม
แกงเฮ็ดบ่ได้ลูกลิงสด
ลูกวิ่งก็สดมันลวกดีลูกวิ่ง
ลูกลิงสด
อืม
ลวกลิ้นลูกลิงหด
เออ
ตัวอันตีนมันตัวขามันเอากัดสินมัน
นี่แหละตัวมันเสียบนะ แม่ยายติ๊กเราถิ่มไว้เมื่อวานโอ้แม่ยายแดงเราลวกถิ่มเลยแล้ววะ
โอ้ยเราเว้าไป
บ่แม่ยายแดงเราเอาถิ่มได้อันนี้มันนี่
เฮ้ย
คนละเสียบก็ดอก
ไปเฮ็ด
อีหยังก็เราว่าผ้าอ้อมมันแล้ววะ
ล่างเฮ็ดแนวนั้นแล้วก็
แล้วคือพ่อพ่ออ้อมเล็กหน่อยบ่แล้วเราบ่เอา
เพิ่นว่าล่างงามแท้ๆ
อืมอืม เออ
ห้ามแล้วเอาออกจนเบิด
อืม
พอออกมันก็สิเอาออกมันแสบ
ก็ ก็จะเอาออกนะคะ
เนาะยายจะไปกินหยังมันเนาะ
แซ่บเลยผ้าอ้อมมันครับ
ว่ามันก็แซ่บอยู่
ขามันมันแข็งโพด ผ้าอ้อมมันนิ่ม
มันคือพ่ออ้อมคนเนาะ
อืม
จักสั่นอีหยังล่ะขวบขวบง้อกูตื่นอยู่หั่นสั่นหาตายบ่เฮาว่า
อืม เอา
ลองบ่
เออ
โอ้
ให้ดองมันตัวสั่นอีหยังสั่นถุงยาง
ฟังเอาเด้อพญาแดงเอ้ยขออัดคลิปอยู่ฟังเอาโลด
อะโลด
ข่อยบ่ลบพร้อมข่อยสิลงให้เราเห็นพร้อม มันจะติ๊กเว้าให้เจ้า
มาเด้อมาเด้อ มาโลดบ่ได้ย่าน
แน่ มันจะติ๊กเว้าให้มันจะแดงแล้วฟังเอาโลดเนี่ย
<laughs> มาเด้อมาเด้อ
สั่น แน่ แล้วแต่แล้วก็
จังหน่อย
กินละเด้อกินละเด้อ
บ่ตัดเด้อก็ลงโลดเด้อเนี่ยแต่ว่าให้ดองเจ้าวังหัน
มาเด้อ
บัตา บัตา
บัดนี้เราเบิ่งสู่คลิปได้บัดเนี่ย
บัตาแล้วเขาเมื่อเฮือนเราเบิ่งแน่หมุนมาบ้านเราเบิ่งบ่เขา
โอ้ยจัง มาเด้ อตายบ่จังบ่มา
เออสั่นอีหยังกระดอกกระเดี่ยว่าสั่นเพิ่นว่า
สั่นถงขากขากอยู่ว่ากระตื่น
นั่น นั่นนั่นนั่น
ตายบ่นำเขาอีกนะแม่เว้ย
ตายบ่
เออ
เด้อฟังเอาเด้อแม่ยายแดงเด้อแม่ยายติ๊กเว้าให้เจ้าละดองเจ้าอ่ะ
มามา
เป่านัวหัวมวนกับผู้เฒ่าครับพี่น้อง
ไปสั่นนี่หยังใสๆ
เป่านัวหัวมวนกินแกงเฮ็ดกัน
เราบ่มาดอก
นะครับแซ่บ
บ่มาเดี๋ยวคันกินอิ่ม
คันเราบ่เบิ่งอันนี้
อ๋อ
แล้วว่าท่านเดว่าบ่มาเขาสิไปอยู่เพิ่นว่าไปเด้อไปแล้วเด้อนี่เลี้ยงงัวไปแล้ว
ลวกปลาก่อนนะ ลิ้นหัวซ่าล่ะ ส่วนว่างั้นมันถึงลวก
นี่แหละมันห่อนเนาะ
ลิ้น ลิ้นไปล่ะ บ่ฮู้รสชาติเลยบัดนี้ อืม
พุ่นเห็นบ่
เอาเดี๋ยวขออนุญาตสดแกงเห็ดอีกจักหน่อยก่อนพี่น้องแซ่บหลายกินกับผู้เฒ่า
จำกันแล้ว จำกันแล้วก็
บรรยากาศอีสานบ้านเฮา
เฮ็ดพอเนาะ
นะครับเพราะว่า
ยำแตกปุใส่ปากหัวจนได้พ่นถิ่ม
ปีละเทื่อ นะครับได้กินข้าวห่วมผ้ากิน
เจ้านี่กินแกงเห็ดเพาะอีหน่อย
ปลาห่วมต้อนกินแกงเห็ดห่วมผ้าเข่ากับผู้เฒ่า
อีหยัง
แกงเห็ดเพาะ
ถือว่า
เฮ็ดเพราะว่าเนี่ย
อบอุ่นนะครับเป็นชีวิตแบบอีสานบ้านเฮา
สวยหนึ่ง
นะครับเนาะ
ถ้วยนึงได้ว่าน
บรรยากาศแบบนี้หายากพี่น้องครับเอาผู้อยู่เมืองหลวงกวางใหญ่ผู้อยู่เมืองนอกเมืองหน้าคิดฮอดบ้านคิดฮอดซ่องอยากกินแกงเห็ดระโงกสั่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะเลยส่งให้นะครับทางไกลทางไกลต่างจังหวัดนะครับทั่วกรุงเทพ
นี่ละถ้วยนี่ ไว้ อีหน่อย
นะครับปริมณฑลส่งได้เบิดนะครับเนาะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป add ไลน์มาเลย
เอาเดี๋ยวอันส่งให้ลูกสาวบ่นั่น
เห็ดระโงก นะครับกิโลละสามร้อยห้าสิบ
บ่เออ
ตัวนี้สิ
นะครับผมสั่งมาพี่น้องครับสั่งมาครับ
ลูกสาว
ลูกสาวเขาว่าบ่ให้ส่งละ